คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์ที่จะพาให้คุณไปพบกับคุณค่าที่ซ่อนไว้ระหว่างการเดินทางชีวิตกับคุณพ่ออนุชาชัยเดช
สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตครับแต่สัปดาห์ที่ผ่านมามีเสียงฮือฮานะครับเป็นไปไม่ได้คุณพ่อหิมะจะตกในเดือนเมษายนผมก็ไม่ได้บอกว่าเป็นไปได้นะครับแต่ว่ามันก็เป็นภาษาเปรียบเทียบเท่านั้นเองแหละครับว่าสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะครับแต่มันเกิดขึ้นจริงเราลองยกขึ้นมาคุยกันครับว่าเรื่องราวเหล่านั้นมันมีเบื้องหลังยังไงมีหลักคิดยังไงเกิดขึ้นได้ยังไงบางเรื่องเป็นอัศจรรย์แน่ๆครับแต่ว่าบางเรื่องเป็นมือของมนุษย์นั่นเองครับสัปดาห์นี้ผมพาไปย้อนกลับไปหาชื่อหนึ่งครับที่เราต้องน่าจะคุ้นเคยน่าจะเคยเห็นภาพน่าจะมีเรื่องราวที่น่าประทับใจบางอย่างนะครับที่อยู่ในใจของคนครับถ้าเอ่ยชื่อนี้ขึ้นมาครับแม่ชีเทเรซานะครับบางทีเราสมัยนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับผมก็ไม่เห็นนานแล้วก็คือว่าบางทีเราเห็นรถบรรทุกใหญ่ๆครับแล้วก็มีรูปของผู้ชายคนหนึ่งนะครับใส่หมวกเปเล่นะครับแล้วก็ดูหน้าเท่ๆนะครับเขาชื่อเชใช่ไหมครับแล้วก็มีวงคาราบาวมั้งครับก็มีเพลงออกมาเชยังไม่ตายนะครับสัปดาห์นี้อยากจะพาท่านไปบอกประเด็นเดียวกันเลยครับแต่เปลี่ยนชื่อเท่านั้นเองว่าแม่ชีเทเรซายังไม่ตายครับถ้าเกิดพาดหัวอย่างนี้โอ้โหเป็นลมหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าอ้าวก็ตายไปแล้วนะครับก็เป็นนักบุญด้วยนะครับแม่ชีเทเรซายังไม่ตายยังไงครับเดี๋ยวเราค่อยๆเล่าค่อยๆปูค่อยๆผ่านเรื่องราวให้เราได้รู้จักลงไปในรายละเอียดของเรื่องราวของแม่ชีเทเรซาครับพูดถึงแม่ชีก็คงนึกถึงสตรีท่านหนึ่งนะครับนุ่งขาวห่มขาวโกนศีรษะนะครับก็เป็นฝั่งตรงข้ามของพระสงฆ์หรือใดๆก็ว่าไปนะครับแต่แม่ชีเทเรซาคนนี้นะครับเป็นพระคินีนะครับในคริสตศาสนานะครับแล้วก็มีบางทีเราก็เรียกแม่ชีเพราะว่าเราก็เห็นลักษณะของคุณแม่นะครับเป็นเหมือนกับเป็นชีนั่นแหละนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นพระคินีนะครับหรือซิสเตอร์ในคริสตศาสนานะครับมีคำว่าแม่ขึ้นมาเพราะว่าอาจจะคิดว่าเหมือนเป็นแม่ที่การเหมือนเป็นอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ในความหมายในความเป็นพระคินีเนี่ยนะครับก็คือเป็นพี่สาวหรือน้องสาวนะครับแต่ว่าบางทีเรียกคุณแม่ขึ้นมาเพราะว่าบางทีอาจจะเป็นอธิการเจ้าคณะหรืออะไรก็ว่าไปครับแม่ชีเทเรซานี่ปัจจุบันเป็นนักบุญไปแล้วนะครับจริงๆแล้วบางคนก็ติดภาพนะครับว่าเอ๊ะแม่ชีเทเรซานี่น่าจะเป็นคนอินเดียนะครับจริงๆแล้วแม่ชีเทเรซานี่ ไม่ได้เป็นคนอินเดียนะครับ เขาเป็นชาวมาซิโดเนียนะครับ แล้วก็ชื่อตั้งต้นเนี่ยครับ ไม่ได้ชื่อเทเรซาด้วยนะครับ ชื่ออักเนสครับ แล้วก็เป็นชื่อสมัยวัยเด็กของท่านนะครับ คุณแม่เทเรซาชื่อเดิมว่าอักเนสกอนจา โบจาเซียนะครับ เกิดในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ นะครับ เขาบอกว่าเกิดที่เมืองสโกเบียครับ ปัจจุบันคือเมืองหลวงของมาซิโดเนียนะครับ ก็เป็นลูกคนสุดท้องครับ มีพี่น้องอยู่ สาม คนนะครับ แล้วก็เป็นอยู่เชื้อสายแอมเบเนียนะครับ คุณพ่อก็เป็นคริสต์นะครับ ที่ค่อนข้างเคร่งครัดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ส่งผลนะครับ ให้กับลูกๆก็จะเป็นคนที่ศรัทธาครับ แต่ว่าในวัยเด็กเนี่ย เก้า ขวบนะครับ พ่อของเธอก็มาสิ้นใจตายแล้วนะครับ แล้วก็ในวัย เก้า ขวบนั่นเองเนี่ย มารดาก็ต้องดูแลนะครับ ดูแลเด็กหญิงอักเนสเนี่ยโดยลำพังนะครับ แต่เด็กหญิงอักเนสก็เป็นเด็กร่าเริงครับ แล้วก็มีสุขภาพที่ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า เกี่ยวอะไรกับเทเรซา แล้วก็เกี่ยวอะไรกับประเทศอินเดียครับ ในตอนเด็กนะครับ คุณแม่เทเรซาของเราก็รู้จักประเทศอินเดียนะครับ ว่ามีสาธารณูปโภคที่ล้าหลังครับ มีคนยากไร้มากมายนะครับ เขาก็แค่ถามว่า เอ๊ะ จะช่วยยังไงได้บ้าง ที่สุดครับ เหมือนเดิมนะครับ เวลาที่คนมีแรงบันดาลใจแบบนี้นะครับ ก็ตัดสินใจครับ อยากเป็นนักบวช อันนี้ทางภาษาศาสนาเนี่ยครับ เขาเรียกว่าบ่อเกิดกระแสเรียกครับ และในไม่นานนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ครับ อักเนสก็เข้าอารามนะครับ แต่เข้าอารามที่กรุงดับลินนะครับ ที่ประเทศไอร์แลนด์ครับ แล้วก็ที่สุดแล้วครับ การเข้าอารามของซิสเตอร์เนี่ย ก็ทำให้เธอไม่สามารถพบกับครอบครัวอีกต่อไปนะครับ ที่สุดครับ เมื่อตัดสินใจเข้าปฏิญาณตน นั่นแหละครับ จึงเป็นที่มาที่ไปของเรื่องราวนะครับ ของชื่อเทเรซาครับ เพราะว่าเธอใช้ชื่อซิสเตอร์เทเรซาแห่งลีซีเออร์ครับ หรือพระกุมารเยซูอุปถัมภ์ของบรรดามิชชันนารี ปฏิญาณตนตลอดชีวิตนะครับ แล้วก็ไปเป็นนักบวชหญิงที่อารามโลเรโตนะครับ อยู่เมืองดาร์จิลิงประเทศอินเดียครับ ถ้าใครศึกษาประวัติของแม่ชีเทเรซานะครับ ข้อค้นพบก็คือว่า ซิสเตอร์ก็เป็นครูนะครับ ที่โรงเรียนเซนต์แมรี่นะครับ ที่กัลกัตตาเป็นโรงเรียนใหญ่เหมือนกันนะครับ เป็นครูใหญ่โรงเรียนสตรีครับ แต่ว่าซิสเตอร์รู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์นะครับ ยังมีบางอย่างที่อยากจะให้ที่การเป็นซิสเตอร์ของคุณแม่เทเรซาเนี่ยครับ เขาอยากทำนะครับ เขาบอกว่าเรื่องราวปะทะแรงๆมากๆก็คือว่าวันหนึ่งครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด แม่ชีเทเรซาของเรานะครับ ก็พบผู้หญิงคนหนึ่งครับ ในเมืองกาลกัสตา ถูกหนูครับ หนูหนอนเนี่ยแทะเลยนะครับ โหรู้สึกสลดใจมากครับ ถูกหนูและหนอนแทะจนเธอสิ้นใจนะครับ ที่สุดแล้วคุณแม่เทเรซาก็รู้สึกว่าเอ๊ะจะทำยังไงเพื่อช่วยกันได้นะครับ ก็เลยสร้างบ้านเพื่อรับคนที่มีความยากลำบากครับ แล้วก็ในที่สุดเนี่ยครับ ในคณะของตนเองก็รู้สึกไม่ตอบโจทย์ ก็เลยมาตั้งคณะใหม่ซะเลยนะครับ เป็นชื่อว่าคณะธรรมทูตแห่งเมตตาธรรมนะครับ หรือเราใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า Missionaries of Charity นะครับ ภคินีนี้แปลกนะครับ ถ้าเราสังเกตชุดของคุณแม่เทเรซาเราจะพบว่า เอ๊ะ เหมือนคุณแม่ใส่สาลีครับ แล้วก็เป็นสาลีที่เป็นเป็นผ้าฝ้ายนะครับ สีขาว แล้วก็จะมีแถบสีน้ำเงินครับ เรียบๆนะครับ เป็นเหมือนทางฝั่งของชุดฮินดูนะครับ แต่ว่าก็เป็นการผสมผสานครับ ที่สุดก็ตั้งบ้านดูแลผู้ที่สิ้นใจนะครับ แล้วก็ทำอะไรต่างๆมากมายนะครับ เพื่อช่วยบรรดาผู้ยากไร้นะครับ เชื่อไหมครับว่าแม่ชีเทเรซาเคยมาประเทศไทยครับ แม่ชีเทเรซามาประเทศไทยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ที่สำนักมิสังนะครับ แล้วตอนนั้นก็จะมาเหมือนกับเอาสมาชิกในคณะของตนเองเนี่ยครับ มาทำงานที่ประเทศไทยนะครับ เขาชื่อคณะธรรมทูตแห่งเมตตาธรรมนะครับ แต่ปัจจุบันแล้วก็ทำงานอยู่ที่เขาเรียกว่าสังฆมณฑลอุดรธานีนะครับ คุณแม่ก็เคยเดินทางมาที่ประเทศไทยของเราด้วยนะครับ แล้วก็ที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ คุณแม่ก็พยายามที่จะตั้งปณิธานครับ ที่จะช่วยเหลือผู้ยากไร้นะครับ ได้รางวัลมากมายนะครับ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ก็มีบันทึกไว้ว่าก็ได้รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพนะครับ มีคนให้เหมือนกับรางวัลปริญญาดุษฎีบัณฑิตอะไรต่างๆนะครับ แต่สำหรับแม่ชีเทซาแล้วนะครับ รางวัลของเธอก็เพียงแต่ว่าเธอให้ความหวังให้กับผู้คนครับ เรื่องราวของแม่ชีเทซานี่มีความน่าสนใจมากมายนะครับ เกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นมากมายนะครับ แต่ที่สุดแล้วครับ คุณแม่เทเรซาก็หนีความจริงของชีวิตไปไม่ได้นะครับ ที่สุดคุณแม่ก็สิ้นใจครับ ในปีที่อายุครบ แปดสิบเจ็ด ปีนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ แต่เชื่อไหมครับท่านผู้ฟัง ณ วันนั้นครับ มีสมาชิกทั่วโลกถึง สี่พัน คน มีอาสาสมัครเป็นแสนนะครับ มีสถาบันต่างๆ ที่ช่วยเหลือคนยากจน หกร้อยสิบ แห่ง แล้วก็มีการทำงานของคณะเนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ประเทศนะครับ ปัจจุบันคุณแม่เทเรซานะครับ ก็ได้รับการสถาปนาเป็นนักบุญนะครับ ในคริสตศาสนานิกายโรมันคาทอลิกนะครับ ในวันที่ สี่ กันยายน คริสตศักราช สองพันสิบหก นะครับ โดยพระสันตะปาปาฟรังซิสองค์ปัจจุบันของเรานี่แหละครับ สิ่งที่ผมอยากจะพาท่านผู้ฟังนะครับ ไปเข้าใจชีวิตของแม่ชีเทเรซาครับ แม่ชีเทเรซาทำสิ่งนี้ เพราะเธอตั้งปณิธานว่าพระเป็นเจ้าเนี่ยปรารถนาให้แม่ชีเทเรซาเป็นคนยากจนนะครับ ให้เป็นคนยากจน ไปอยู่กับผู้ยากไร้นะครับ ไปอยู่กับคนที่มีความยากลำบากของคนที่ลำบากที่สุด คนที่ยากจนทั้งหลายนะครับ เขาบอกว่าเขาอาจจะมีชีวิต เยี่ยงสัตว์เร่ร่อนนะครับ แต่คนเหล่านี้ต้องตายเยี่ยงเทวดานะครับ มีเรื่องราวของแม่ชีเทเรซานะครับ มากมายนะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับ มีเรื่องราวของแม่ชีเทเรซาที่เราได้เห็นจากภาพยนตร์จากหนังสือนะครับ ภาษาไทยก็มีการแปลอยู่มากมายนะครับ แต่ว่าลึกๆของการที่แม่ชีเทเรซาได้ช่วยผู้คนเนี่ยครับ แม่ชีเทเรซาพบว่าคนที่เขา เป็นคนยากจนเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้ต้องการแค่เพียงอาหารเท่านั้นนะครับ เขาต้องการความรักจากพวกเราด้วยครับ คนที่ไม่มีที่อยู่อาศัยเนี่ย ไม่ใช่เขาต้องการแค่บ้าน แต่เขาต้องการการยอมรับของพวกเราแต่ละคนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ชีวิตของแม่ชีเทเรซา ทำไมผมบอกว่ายังไม่ตาย เพราะว่าแม่ชีเทเรซายังอยู่ในหัวใจของคนที่รักผู้อื่นครับ ยังอยู่ในหัวใจของคนที่ปรารถนาที่จะเมตตาสงสารช่วยเหลืออนุเคราะห์ เมื่อเราได้ยินคำว่าแม่ชีเราก็พบถึงสตรีคนหนึ่งครับ ที่อยากจะช่วยเหลือผู้คนมีเมตตา ภาพเหล่านี้ของคนที่ยังมีเมตตาต่อคนอื่น ก็คือคนที่สวมหัวใจของแม่ชีเทซาเข้าไปในชีวิตของเขาครับ แน่นอนนะครับ แม่ชีเทซาเคยพูดไว้ว่าการเสียสละจะเป็นของจริงได้นั้น ต้องมีค่าใช้จ่ายจากชีวิต ต้องเจ็บปวด ต้องทำให้ตัวของเราว่างเปล่า ผลของความเงียบนะครับ ก็คือคำภาวนา ผลของคำภาวนาคือความเชื่อ ผลของความเชื่อคือความรัก ผลของความรักคือการรับใช้ ผลของการรับใช้คือสันติสุข ท่านผู้ฟังเชื่อไหมครับว่ามาถึงช่วงสุดท้ายนี้ แม่ชีเทเรซา ตายหรือยังครับ หยิบเรื่องที่ซ่อนไว้มาบอกเล่านะครับ หยิบเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันนะครับ สัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ หิมะตกในเดือนเมษายนครับ พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ